ส่วนทางด้านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีนายภูมิธรรมเวชยชัยนอกจากนี้ก็ได้เดินทางลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ไปแถลงข่าวการจับกุมเครือข่ายค้ายาเสพติดรายสำคัญซึ่งตำรวจตระเวนชายแดนสามารถสกัดกั้นเส้นทางลำเลียงยาเสพติดได้ในพื้นที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่แล้วครับโดยจับกุมผู้ต้องหาพร้อมของกลางยาไอซ์บรรจุกระสอบจำนวน ยี่สิบแปด กระสอบเลยทีเดียวน้ำหนักรวมก็ เจ็ดร้อย กิโลกรัมแล้วก็รถยนต์ที่ใช้ลำเลียงยาเสพติดก็โดนจับไปด้วย สำหรับการปฏิบัติการในครั้งนี้ถือว่าเป็นความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมเลยทีเดียวครับสะท้อนถึงความร่วมมืออย่างจริงจังของทุกหน่วยงานแล้วครับภายใต้ปฏิบัติการที่ชื่อว่า Seal Stop Safe และ No Drug No Dealers พร้อมกับเน้นย้ำอีกว่ารัฐบาลจะเดินหน้าปราบปรามยาเสพติดอย่างต่อเนื่องกันต่อไปเพื่อให้ปัญหายาเสพติดหมดสิ้นไปจากสังคมไทยอย่างยั่งยืนเลยทีเดียวครับขณะเดียวกันรัฐบาลก็จะยังคงประสานความร่วมมือระหว่างประเทศอย่างต่อเนื่องทั้งประเทศจีนประเทศเวียดนามประเทศลาวและประเทศในภูมิภาคกันด้วยเพื่อทำการอะไรครับที่ต้องประสานเพราะว่ายาเสพติดนั้นมันไม่ใช่เป็นเครือข่ายเฉพาะในประเทศไทยอย่างเดียวครับมันข้ามชาติข้ามประเทศกันเลยต้องประสานกันหลายประเทศหน่อยเพื่อทำการสกัดกั้นเครือข่ายยาเสพติดข้ามชาติเหล่านี้พร้อมกำหนดให้ผู้ค้าต้องถูกดำเนินคดีและผู้เสพต้องเข้าสู่กระบวนการบำบัดฟื้นฟูกันต่อไปเพื่อคืนคนดีสู่ครอบครัวและสังคมเป็นกำลังของแผ่นดินของประเทศชาติกันต่อไปครับพี่น้อง